มาครับชลบุรีนำ 1-0 นะครับ
ก่อนที่ตกอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
มาครับ
พูดไปแล้วไง
นี่ครับทุกคน
เปิดเกมขึ้นมาครับเนม
มาดูกันเลย
เราเปลี่ยนตัวเซอร์นะสีเขียวเป็นเนมนะครับทาโร่สีชมพูแล้วก็แฮร์รี่สีกุมารสีส้มนะครับ
นะครับ มา
ครับ เจสิกสีชมพูเข้มโนพุทธพงศ์สีฟ้าแล้วก็คุณนอนวาเป็นสีเหลืองนะครับ
นี่ครับทุกคน นี่ครับ
เนม
เอาเข้าไปเอาเข้าไปนั่นแหละ
ด้านของ
นั่นแหละครับ
ไอ
นั่นแหละ
หน้ามา
ยิงนี่ครับยิงนี่ครับรออะไรครับ นั่นแหละครับยิงนี่ครับ นั่นแหละครับยิงไปเลยยิงไปเลยนั่นแหละ นั่นแหละครับยิงไปเลยรออะไรครับ
ว่า จอร์ดวายยกมาตรงนี้เจสิกลุยริมเส้นแล้ว
ยิงนี่ครับ ยิงเข้าไปตรงประตูดิครับรออะไรครับ
ยกข้ามมาตรงกลาง
ยิงนี่ครับรออะไรครับ
เก็บบอลได้แล้วข้างในไม่มีตัววิ่งครับเปิดเข้าในมาแทรกแล้วโอ้โหแล้วเป็นเนมครับที่มา
ยิงนี่ครับเปิดดิครับ เปิดดิครับรออะไรครับ
ตักบอลไม่ได้ก่อนเลยครับ
เปิดดิครับรออะไรครับเปิดดิครับรออะไรครับ
ขาดยาวขึ้นหน้าไปอีกครั้งบอลเป็นของชลบุรี
นั่นแหละครับ ผมไม่เปิดนะครับ
ดูแล้วจ่ายมาไม่มีเพื่อนเลยครับไม่เจอใคร
ไม่รู้ใครจะได้ นะครับทุกคน
แฮร์รี่สิงห์มานออกขวามาคาโร่มีพื้นที่เปิดแล้วย้อนเข้ามาเสาแรกโดนสกัดมาเสาสองยังเป็นเขาสิงของเนมแล้วไม่ยิงครับ
นั่นแหละครับ เข้าตรงประตูไหม เอกสิทธิ์เลย นะครับ
เอาอีกแล้วอุ้ยเนี่ยเราพลาดอีกแล้วครับโดนโฉบไหม
โอ้โหเหนือภาคเลย
ยังเป็นเนมที่ตามมาแก้ไขได้ครับ
นะครับทุกคน
โขกมาแฮร์รี่สีกุม
นั่นแหละเข้าแล้วครับ
โก